สวัสดีค่ะ พบกับพี่เฟิร์นจากศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์นะคะ วันนี้พี่เฟิร์นจะมาไขข้อข้องใจนะคะ เพราะมีคำถามจากหลายๆคนนะคะ ถามมาว่าทำไมใช้สกินแคร์ไปแล้ว ยังรู้สึกว่าเหมือนผิวเราไม่มีความเปล่งปลั่ง มีความหมองคล้ำบนใบหน้า และรู้สึกว่าผิวเนี่ยไม่มีความชุ่มชื่น คำถามแบบนี้นะคะคำตอบไม่ยากเลยค่ะ ถ้าอยากรู้คำตอบของผิวนะคะว่าทำไมถึงรู้สึกว่าผิวเรามีอะไรอุดตันอยู่ใต้ผิว ใช้อะไรลงไปบำรุงก็ไม่ได้ผล ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำตอบอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
รู้หรือไม่เซลล์ผิวของคนเราจะตายในทุกๆ 21 วัน ผิวหนังของเรามีเซลล์ผิวนับล้านล้านเซลล์ เมื่อน้องเซลล์มีอายุเฉลี่ยครบ 21 วัน ก็จะเกิดกระบวนการการผลัดเซลล์ผิวใหม่ แล้วถ้าหากร่างกายของเราไม่สามารถผลัดเซลล์ผิวใหม่ได้ตามกลไกปกติของร่างกายล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ
เฉลยค่ะ จะส่งผลให้เซลล์ผิวเก่าและใหม่เกิดการทับซ้อนกัน ทำให้พวกสิ่งสกปรกและเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วอุดตันตามรูขุมขนของเรา จนทำให้ผิวของเรามีความหมองคล้ำไม่กระจ่างใสอย่างที่ควรเป็นค่ะ
ดังนั้นการสครับผิวจึงเป็นสิ่งที่ควรทำมากๆ วันนี้น้องเตยไอริสขอแนะนำการสครับผิวด้วยผงพอกสมุนไพรไอริสเพื่อกำจัดเซลล์ผิวหนังชั้นนอกที่ตายแล้ว แถมยังช่วยเปิดรูขุมขนให้กว้าง เพื่อทำให้เนื้อครีมสามารถบำรุงได้อย่างล้ำลึกขึ้นทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งสารอันตรายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าปัญหาผิวอุดตันนะคะ ผิวอุดตันไม่ใช่สิวอุดตัน ก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่มีการผลัดเซลล์ผิว โดยธรรมชาติการผลัดเซลล์ผิวจะมีในทุกๆ 21 วัน แต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งเรารอไม่ได้ ก็จะมีคำตอบของน้องๆแอดมินของ Iris นะคะ ที่มาให้คำตอบอย่างชัดเจนแล้วว่าเราสามารถเลือกผงพอกสมุนไพรของ Iris นะคะ เข้าไปสครับผิวเพื่อแก้ปัญหาได้ตรงจุด ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะสำหรับคลิปนี้พี่เฟิร์นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ